ไอ้ตัวที่ได้มาใหม่หนูเอามาตั้งโชว์มึงดู หนูเอามาเรียงไว้นี่ มึงมันสิหาว่ามันสิบ่ อันนี้มาใหม่แม่นบ่นี่ ล่าสุดแม่นบ่ โอ้ เต็มกระเป๋าเลยบ่ โอ้ <laughs> คือหมานเนี่ย โอ้ มันเบิดอีกวะน่ะ โอ้โห จักตัวนี่ หนึ่ง สอง สาม มีแต่บักใหญ่ๆ นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวครับ โอ้ย ดับเบิด หนูนาหนองทมข่อย อย่ามาหาผู้ใดก็อย่าสิมาหาเด้อ <laughs> ข่อยเอาไว้กินผู้เดียว ปาด แล้วมื้ออื่นมันสิถืกอีกบ่ล่ะ เสี่ยอ๋อง ฮะ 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 หยังเกาะ มื้ออื่นนี่นะ โอ้ย จัง จัง จังคักจังแน่นะครับ เฮ็ดจั่งใดไว้บัดนี้ เฮาต้องไปซื้อไอ้เฮ็ด เขาเฮ็ดคือเขาบ่ เอาหยังเกาะ เอาผึ้งอะ ขี้ผึ้งอะ มาลวกเอา มันค่อยลกขนง่ายเนาะ มันต้มน้ำร้อนมันบ่เบิดเด้นี่ โอ้ย เบิ่งครับเบิ่ง บ่ได้จัดฉากเด้อ บอกไว้ก่อนนะครับ ของแท้นะครับ โอ้ย แล้วเฮาสิถอนขนจั่งใดบัด มึงเอานกเมือนำเด้อนั่น นกนั่นกูบ่เอาเลยนั่น เออ บ่ตาย โอ้ ฮะ บ่ มึงบ่ต้องฆ่ามันดอก มึงเอาไปเมือไปเลย เดี๋ยวกูบ่ได้โทรหาบักปลัดดอก แต่กู อันนี้
เมือก็เมือตัว มีคนเดียว
ว้าว
น้ำดวงหลายแฮง
น้ำในตู้เย็นเหรอ ก่อนมึงไปเอาถังน้ำมา น้ำบ่มีกินนะ เอาแต่น้ำในตู้เย็นน่ะนะ
นี่จั่งใด
น้ำอยู่พุ่นมาเท
พี่แซก โอ้ แต่ต้องโหลดหาพี่แซกเลย <laughs> พี่แซกเห็นผมตายเลย โอเคครับผม ไม่ได้จัดฉากเลย ของแท้นะครับ <laughs> โอเคครับผม มา มา มาเด้อ บ่บอกดอกพิกัดไส บ่บอกดอกหมายไหน บ่บอกดอกว่าหมายไหน แต่ถ้ามาเถียงนาบ่าวโจ้ต้อง นั่นละ <coughs> ถ้ามาบ่ดีบ่ได้เด้